วันนี้ก็กราบสวัสดีครับนะครับพี่ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องผีจากเกี่ยวกับ ผีแม่ย่านางและนางไม้ทั้งหลายนะครับ ก็ ขอฝากติดตาม ช่องผมด้วยนะครับพี่ กดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำต่อคลิปต่อไปนะครับพี่ งั้นก็เรามาเข้าเรื่องกันเลยครับ ผีแม่ย่านางและนางไม้ทั้งหลาย เป็นผีประจำเรือน เมื่อทำเรือและจะออกเรือครั้งแรก จะต้องทำขวัญบูชาผีเหล่านี้ เพื่อให้ช่วยคุ้มครองเรือให้ปลอดภัย จากคลื่นลม โจรสลัดและ ให้ทำมาค้าขายได้คล่อง การไหว้แม่ย่านางเรือของชาวประมงเชื่อว่า เรือประมงทุกลำมีแม่ย่านางเรือ ซึ่งเป็นวิญญาณของเทพอาศัยอยู่ที่โคนเรือ หากให้ความเคารพนับถือ เซ่นไหว้เป็นประจำ จะทำให้เจ้าของเรือและลูกเรือ มีสวัสดิมงคลต่อการประกอบอาชีพ มีความสุขและปลอดภัย การเซ่นไหว้แม่ย่านางเรือปฏิบัติ เมื่อชาวประมงจะออกเรือ เพื่อจับปลาทุกครั้งหรือ ออกเรือจับปลาทุกน้ำ การนับน้ำเริ่มนับตั้งแต่แรม3ค่ำถึง11ค่ำ เรียกว่าหนึ่งน้ำ โดยอุปกรณ์ที่ใช้ประกอบพิธีได้แก่ ขนมจันอับ เป็ด ปลาหมึกแห้ง เนื้อหมูสามชั้น ข้าว ผลไม้สามอย่าง ผ้าสามสี กระดาษเงิน กระดาษทอง ธูปหนึ่งกำ น้ำหนึ่งขัน กิ่งทับทิมหนึ่งกำ การประกอบพิธีกรรม ก็จะจัดทำโดยเจ้าของเรือจะนำขนมจัดอับ เป็ด ปลาหมึกแห้ง เนื้อหมูสามชั้น ข้าว ผลไม้ ผ้าสามสี กระดาษเงิน กระดาษทอง ธูปดอกไม้ น้ำ กิ่งทับทิมใสในถาด นำถาดไปวางที่โคนเรือ ต่อจากนั้น จุดธูปแล้วกล่าวคำอัญเชิญแม่ย่านางรับเครื่องเซ่นไหว้และ ขอพรให้คุ้มครองปกปักรักษา ให้เกิดอันตรายและ ให้ประสบความสิริมงคลในการประกอบอาชีพ เสร็จแล้วนำผ้าสามสีดอกไม้ธูปไปผูกที่โคนเรือ เผากระดาษเงิน กระดาษทอง จุดประทัด ประพรมน้ำใน คั่นด้วยกิ่งทับทิมจนทั่วเรือลำเรือ ต่อจากนั้นจึงเริ่มออกเรือ อาทิเช่น พิธีไหว้แม่ย่านางเรือที่สุราษฎร์ธานี โดยช่วงเวลาอาจจะทำทุกเดือนหรือนานๆครั้งก็ได้ พวกที่ทำทุกเดือนจะทำตอนหยุดงาน คือเวลาที่หยุดออกเรือและเดือนหงาย ทำให้มีโชคลาภประสบความสำเร็จ <coughs> สมปรารถนา สิ่งที่เป็นสัญลักษณ์บอกให้รู้ว่าเรือลำใดมีแม่ย่านางก็คือ ที่หัวเรือจะผูกด้วยด้ายขวา ด้ายแดง และผ้าแดง ก่อนออกเรือทุกครั้ง จะพูดกับแม่ย่านางว่า อย่าให้มันขัด อย่าให้มันข้อง ให้คล่อง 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 ให้แคล้วทุกอย่าง ออกถึงได้พบประทันที่ ให้สมประทาน จะให้รางวัลแก่แม่ย่านาง เครื่องบูชาแม่ย่านาง ได้แก่ ไก่ตัวผู้หนึ่งตัว เหล้าหนึ่งขวด หัวหมูหนึ่งหัว ขนมโค ขนมต้นข้าว ขนมถั่ว ขนมงา กล้วย ผลไม้อื่นๆ ตามแต่จะหาได้ ปลามีหัวมีหาง ข้าวแกง แก้วเหล้า แก้วน้ำ สิ่งเหล่านี้เตรียมใส่ภาชนะให้เรียบร้อย แล้วเอาผ้าแดง ด้ายแดง ด้ายขาว ผูกหัวเรือ ให้ธูปเก้าดอกจุดไฟ พร้อมกับออกชื่อแม่ย่านาง โดยกล่าวเชิญมารับเครื่องเซ่น เครื่องบูชา ขอให้ช่วยคุ้มครองปกกันอันตราย <coughs> ปกป้องอันตรายทุกอย่างและช่วยนำโชคลาภมาให้นอกจากการจัดเรือจัดเครื่องบูชาเครื่องเซ่นแม่ย่านางแล้ว จะต้องจัดอาหารให้แก่บริวารแม่ย่านางอีกส่วนหนึ่งโดยไม่รวมกับของแม่ย่านาง หลังจากนั้นต้องจุดประทัด แล้วรีบเบี่ยงหัวเรือออกทะเล อาหารที่เหลือจากการบูชาแม่ย่านาง แบ่งให้พรพวกบนเรือรับประทานก็เป็นอันเสร็จพิธี ขอบคุณมากนะครับที่รับฟังเรื่องผีแม่ย่านางของผม ถ้าอันไหนผิดผิดถูกๆก็ผมกราบขอโทษจากที่นี่ด้วยนะครับ แล้วถ้าผมมีผิดพลาดจากตรงไหน ท่านผู้ชมฟังก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ เพื่อผมจะไปปรับปรุง ช่วงวันนี้ผมก็ไม่ค่อยสบายเจ็บคอไออยู่ก็เลยอาจจะเสียงไม่ค่อยดีก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เจอกัน EP หน้านะครับ